นะครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีสุขุสุคนค่ะพี่น้องจ้า
ประจำปี 2567เนาะแม่เนาะ
มาเมือง มื้อนี้ก็เป็นวันสรงน้ำ
โอ้ยโดนๆค่อยพอกันไทย
สรงน้ำผู้เฒ่าสรงน้ำผู้ชรานะคะ
ตกตะลึงก็สวยแท้งามแท
เพิ่นก็สิมาร่วมโตกันอยู่ในสวนป่า
้ โดนๆเนาะแม่เนาะคุณพ่อคุณแม่เฮา
<laughs> ป่าอันผุ่นมีฮอดอีหยังผุ่น
อาจจะได้มาร่วมกันพ่อหน้าค่าตากัน
สงถ่ายรูป ผุ่นโอ้ผุ่น บรรยากาศ
ซึ่งวันนี้นะครับก็ได้รับเกียรติจากทางท่าน
บรรยากาศ
ทะเบียนนะคะ
ว่าที่ร้อยตรีพงศิษย์
ทะเบียนรวมก่อนค่ะ
เตระยะโพธิเดชะนายอำเภอเฝ้าไร่นะครับจะมาเป็นประธานในพิธี
เออ
ฉะนั้นแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องของเรา
เขียนชื่อ ลงชื่อจ้ะมาลงชื่อ
เดินทางมาถึงแล้ว
ลงชื่อก่อน
ก็แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่หรือว่า
บ่อันนี้บ้านหมู่ไหมคะหมู่ยายอยู่หมู่หยังค่ะ
หมู่ 13
เลข 3เลขหนึ่งแล้วก็เลขสาม
จ้า หมู่13แม่
จ้า
เออ
เลขนามสกุลบ่อันนี้เขียนนามสกุลซะก่อน คันสิว่าเอานั่งสุผู้ใดเนาะ
ทองสุกทองสุกผู้ใดน้อว่าติ
อันตรงนี้มันอาจจะปักก็ได้นะครับอันนี้มันก็จะค่าซาคนปักในช่องว่างได้ไหมเด้อ
ทองสุกจ้า
13เนาะ
จ้า 13
คนปักในช่องว่าง
เลขหนึ่งก็เลขสามยาย
18 17 ยับมันอีกบอก17นี่เด้
วันนี้ก็เขียนทองสุก
ทองสุก
17ได้แม่เด้อเดี๋ยวนี้คุณพ่อคุณแม่เฮา16แถวนี้นะครับถัดไป
จ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะหมองนี่สิเป็นหมองลงทะเบียนชื่อผู้เฒ่าจ้าพี่น้อง
ทางสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงแต่ละหมู่บ้านนะครับก็
พอลงชื่อผู้เฒ่าได้แล้วเพิ่นก็สิไปนั่งพุ่น ไป ไปนั่ง
ถ้าหากว่าท่าน
ไปนั่งไปนั่ง
นำพี่น้องคุณพ่อคุณแม่ของเรามาถึงแล้วนะครับก็
ค่ะ เออเดี๋ยวค่อยไปลูกพุ่นหมู่ 13 แม่
ดูแลนะครับดูแลพ่อแม่พี่น้องของเรา
ไปนั่งหมู่13อยู่ไสหมู่13
เพราะว่า
หมู่13 อยู่ไสมานั่งพี่ก็ได้มานั่งพี่ก็ได้
เรามีผู้นำ ฝ่ายบริหาร นะครับคือทางสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง
มา อันนี้หมู่ 20 เพิ่นสิมีป้ายบอกเป็นหมู่หมู่
ทุกหมู่บ้านนะครับทุกหมู่บ้านคอยดูแล
<laughs> คุณครูสวัสดีค่ะ
แล้วก็ยังมีนะครับเจ้าหน้าที่ผพส.
ค่ะ
เป็นอย่างน้อผพส.ปัจจุบัน
ใส่ละหมู่13นี่ ไป นี่ แม่ครูเด้หมู่13นี่เด้หมู่13หมู่13อยู่นี่ <laughs> พุ่นแม่ให้มาส่งเล่าพุ่นเราอยู่พุ่นละ หมู่13หมู่12 11มาสโนมาลูกมาไป ไป
นะครับก็ขอแจ้งกำหนดการนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่
คุณแม่เราอยู่ฝั่งนู้น เพิ่นกสิมาหาอยู่นี่
ของเฮาเนาะคุณตาคุณยาย
บรรยากาศ มาทาง
ที่มาฮอดมาถึงแล้วก็จะแจ้งไปเรื่อยๆนะครับแจ้งกำหนดการไป
คุณแม่จ๋าอยู่พุ่นเออ
ให้พ่อแม่พี่น้องของเฮาได้
แม่จ๋าอยู่พุ่น
รับทราบ
เดี๋ยวเฮามาส่งแม่จ๋าแล้วเฮากลับไป
นำกันเนาะ โครงการอนุรักษ์ วัฒนธรรมนะครับประเพณี
ส่งแม่จ๋าแล้วเฮากลับไป แม่จ๋าเฮานั่งอยู่พี่
กิจกรรมน้อมรำลึก ถึงคุณค่า
ย่าง
ผู้สูงวัยในชุมชนตำบลหนองหลวง
อย่าไปเหยียบเด้อลูก
วันที่ 11
ไปอย่าไปเหยียบอย่าไปเหยียบ
เมษายน พ.ศ. 2567 ณ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงกับปลาดูหมองเก่านี่ล่ะ เพราะว่ามันโฮมดีเนาะ <laughs> มันโฮมดี 7 นาฬิกาจุด00 นถึง 8 นาฬิกานะครับ ก็ ลงทะเบียน
ผู้เฒ่า
ผู้เข้าร่วมโครงการ
ผู้เฒ่าแล้วผู้เฒ่าแล้ว
เจ้าหน้าที่
เอาเขาว่าแม่ เอาเขาบ่ เอาเขาบ่อยากกินเขาบ่
ชี้แจงแนะนำแนวทางการดำเนินงาน
อันนี้เพิ่นสิมาส่ง
นะครับ
เพิ่นสิมาส่งผู้เฒ่า
ป้า
คุณแม่งามแท้
เสียอย่างเดียว
เต็มสุดเลย มาแบบเต็มสุดเลย
บ่พี่น้องเลยเจ้าน่ะ <laughs> คือแกในปันกันเอาบ่ เว้าหยอกเล่า
บรรยากาศจ้า นี่อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี ประจำปี
8 นาฬิกาถึง
2567 กิจกรรม
นะครับ
น้อมระลึกถึงคุณ
เปิดโครงการ
ค่าผู้สูงวัยในชุมชนตำบลหนองหลวง
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง ท่านนายกสมัยชนะราชกล่าวรายงานต่อท่านนายอำเภอฟ้าไร่ประธานในพิธี
ก็จะเป็นบรรยากาศ
8 นาฬิกา 30 นาที
ก็จะเป็นบรรยากาศมีแต่ผู้สูงอายุนะคะ 60 ปีขึ้นไป
เรื่อง
ก็จะส่ง
วิธีการดูแลสุขภาพ
เขาเรียกอะไรนะ
ผู้สูงอายุและ
กิจกรรมน้อมระลึกถึง
สำหรับ
ผู้ค่า
อายุ
ผู้สูงวัย
นะครับ
ผู้ค่าผู้สูงวัย
12 นาฬิกาพักรับประทานอาหาร
มีหอดรถแห่เด้อพี่น้องคุณรถแห่ มีรถแห่ด้วยนะคะ
จุด00 น ปฏิบัติกิจกรรมส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุโดยวิทยากรกสิวีวิทยากร
ย่ายกินเขาวย่ายหิว มาหอดก็กินเขาวนำพี่น้อง
ปีนี้ก็อากาศ
ก็เอาเขามาปั่นน้ำ
ฤดูร้อนของเราปีนี้ก็รู้สึกว่าร้อนหลายนะครับ
<laughs> ว่าเราล้างเท้ามาเสียงไว้พี่
เวียนหัวหน้ามือนะครับ
เอารองเท้ามาเสี่ยงไว้พี่
เฮาจะมีวิธีแก้จังได
หาจังไดก็หาบ่ได้แล้ว
ซ้ำใดนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องเฮา
เออคุณยายอยู่
ขอแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับให้พ่อแม่พี่น้องคุณตา
น้ำเอาให้ยายได้ลูก
พี่น้องชาวตำบลหนองหลวง
น้ำ
ทุกท่านนะครับได้รับทราบร่วมกัน วันนี้งานหลายหลายมื้อนี้อีแม่
เอาไว้ถ้ากิน
ว่าสิไปเอาบุญอยู่ในบ้าน
สโน
มาไปนี่
หนูไม่ได้ใส่นั่นนะลูก นั่งดีๆลูก นั่งดีๆ นั่งเฉยๆเอาไว้กับแม่จ๋า เอาไว้กับแม่จ๋า
อ่ะนิสัยบ่ พี่น้องว่ากูเขียนมาไปบุ หมู่สามมาหรือยังครับ หมู่สาม
Power bank Power bank บ่
โอ้ผุ่นยกมือซาบลาบอยู่ทั้งหมดโอ้มาอะไรเดี๋ยวไปเบิ้งหน้าไปก่อน
เออ
สิไปกินลาบง่วงน้ำเด้ออี
พก power bank
แม่เด้อบุญบ้านเจ้าเด้อมื้อนี้
จ้า
เอามาเด้อครับคุณพ่อ
บรรยากาศ
ฮะ
บรรยากาศมีแต่
บอกมันเปิดแห้ง
วัยรุ่น วัยรุ่นวัยรุ่นหลายหลายมีแต่วัยรุ่น
เปิดแห้ง มันหันหน้ามาใกล้ก็ธรรมดา
อัน
สามอย่างไว้ใจบ่ได้เพิ่นว่า
เด็กทารกบ่ค่อยมีเนาะวัยรุ่นหลาย
เป็นปกติของ เครื่องเสียงดอกอยู่ไสคือกัน
อุ้ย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 ผีเสื้อผีเสื้อ
สามอย่างไว้ใจไม่ได้
อุ้ยผีเสื้อ
หนึ่งก็คือไม่
ผีเสื้อพี่น้องผีเสื้อผีเสื้อโอ้
สองก็คือเมียอุ้ย
ผีเสื้อ ผีเสื้อเพิ่นมาตอมยายเพิ่นนะผีเสื้อพุ่นน่ะ
เมียมาบ่ได้เลย เดี๋ยวลงกันเด้อ
สองตัวพุ่นเด้อผีเสื้อพุ่นน่ะ
สามคือหมาสัตว์ว่า
ผีเสื้อสองตัว เห็นบ่พี่น้องผีเสื้อ
คือจังสิบ่กัดทางเทียลอยคาบตับหลดว่าซั่น
ผีเสื้อบินอยู่สองตัว
นะครับเป็นเรื่องปกติธรรมดาเนาะแม่เนาะ
เห็นบ่ผีเสื้อผีเสื้อ
หลายๆเทื่อเวลาเว้าเล่น เวลาเขาร้องเพลงขี้เหล้าเมา
เบิ่งเบิ่งเบิ่งผีเสื้อผีเสื้อเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ร้องเพลง ไม่ดี ดี ฮอดพิธีการจะอึอึอะอะจะเป็นจังได
เออผีเสื้อ มีรถแห่นำพี่น้องอ้อรถเพลงบ่แม่นรถแห่รถเพลง
เป็นเรื่องปกติเป็น
รถเพลงบ่แม่นรถแห่
มือขึ้นคือกันนะครับมือขึ้น ได้ไปร่วม งานวัดป่าแสงธรรมนะครับเป็น สวดมนต์นะครับ ประมาณนี้แหละ วัดป่าแสงธรรมนะครับเวลา สิทำพิธีเปิดโครงการเปิดงาน ไม่บ่ดังมือขึ้นนี่ก็ได้ <laughs> แลนหาไม่สายมา ไม่ลอยสัญญาณบ่ฮอดอีกตั้งหาก
อยู่ใต้ร่มไม้เด้อพี่น้อง
กำลังสีบวงสรวงเนาะมือขึ้นนี่
อยู่ใต้ร่มไม้ดู เออ
เป็นเรื่องปกติดอกคนว่าไปหลายๆงานกับพ่อหลายๆหม่องเนาะแม่เนาะฉะนั้นแล้วเขาบ่ว่ากัน
บรรยากาศอยู่ใต้ร่มไม้
สิ่งไหนดีเราก็ส่งเสริม
ตำบลหนองหลวงก็มีกิจกรรม
สนับสนุนเนาะ
น้อมระลึกถึงคุณค่าผู้สูงวัยนะคะของหมู่บ้านชุมชนตำบลหนองหลวงเฮาจ้าพี่น้องจ้า
สิ่งใดบ่ดีเขาก็ปรับปรุงแก้ไขไป นะครับคุณพ่อคุณแม่เฮา หมู่หลานก็เป็น เกิดมาใหญ่รุ่น
ตำบลหนองหลวงอำเภอ
บางครั้งนะครับถือว่าเป็นไม้อ่อนทอนไปอาจจะบ่รู้ทั้งเบิด
เฝ้าไร่จังหวัดหนองคาย
เนาะ ฉะนั้นแล้วก็อาศัยคุณพ่อคุณแม่พี่น้องบ้านของเฮา
กาสิมีผู้ เอาบอกง่ายๆวัยรุ่นหลาย
ผู้เกิดก่อนนะครับค่อย
วัยรุ่นหลายหลาย
แนะนำค่อยบอกกล่าว
วัยรุ่นแต่ละคนแต่งตัวงามงาม
สิ่งใดที่มัน ยังบ่ปฏิบัติยังบ่เหมาะสมยังบ่ดีเท่าที่ควรนะครับก็อาศัยพ่อแม่พี่น้องบ้านของเฮาคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะครับซอยแนะนำบอกกล่าวกันไปเนาะอาจจะได้แก้ไข นะครับปรับปรุงให้มันดีขึ้น เรียง
มารอบสอง
เดี๋ยวเราไปนั่งต่อ
มารอบสองจะฮอดหมู่ใดแล้วนี่
ไปต่อหมู่ไม่ไปต่อหมู่สองเลยจะได้รู้
เพิ่นฮอดหมู่ใดแล้วเมีย ฮอดแล้วเราบ่
ยังมันเฮ็ดหยังอยู่
ยัง
อีหยังเนาะ
บ่มึงซุ่มอยู่จนวิน
บ่หนูก็นึกว่ามันเพิ่นฮอดแล้ว
แต่เขาก็บ่ได้แจก
จ้ะ หนูมาอีก
มาต้องเนาะ
ฮะ
พร้อมนะ
มาเพิ่นเมื่อแล้วหนูไปส่งอาทิตย์ก่อนพุ่นวันเสาร์อาทิตย์ก่อนจ้ะ หนูนึกว่ามันฮดแล้ว
คือเป็นสลอสแล
ก็เลยมารอบสองมาส่งเพิ่นแล้วก็มาแวะเบิ่งอีก
แม่เนนาลีจะจม มัน10 บาท เขาก็ให้จมมาเด็กเขาให้น้องบวกโอ้ยเย็นที่นี่ได้ลูกมีความสุขนะ
เบิ่งมีแต่ผู้สูงวัยนะคะทุกคน
ที่สายทอง
เพิ่นอยู่ใต้โฮมพี่
โอ้ ยนายเบอร์กับนายแบบสุภาพก็สันน้องสีแสงกันนะคะ
หลาย
ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอเฝ้าไร่นะคะได้พบปะกล่าวให้โอวาทกล่าวอวยพรเนื่องในวันปีใหม่ไทยนะคะขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงนะคะเรียนเชิญท่านว่าที่ร้อยตรีพงศิษฐ์เปรยะโพธิเดชะนายอำเภอเฝ้าไร่ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
คุณนายก เพิ่นเว้าอยู่พุ่น บรรยากาศนะคะ
อ๋อ
บรรยากาศการถ่ายทำของ
เดี๋ยวให้นายจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยกันด้วยจ้า
ช่อง Arissara Channel นะคะทุกคนนี่ก็คือเป็นกิจกรรมน้อมระลึก
นิมนต์นิมนต์มาสั่นเรียนเชิญค่ะนาย
ตอนนี้ก็ได้
ถึง
ไป
เวลา
คุณค่า
พนม
เป็นมงคลฤกษ์นะครับกราบเรียนเชิญท่าน
ผู้สูงวัยในชุมชนนะคะของตำบลหนองหลวงนะคะ
ว่าที่ร้อยตรี พงศิษฐ์นะครับ วิริยะโพธิเดชะ
มีแต่ผู้สูงวัย
นะครับจุด ธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เรียนเชิญผู้สูงอายุทุกท่านนะครับพนมมือขึ้นนะครับ
ยายมาโดนไป มาโดนไป เออ หนูมาส่งยายปุ่นแล้วหนูก็มารอบสองแล้ว จ้า ยายก็มา ยายของนางจีเองนะคะทุกคน ยายกินข้าวไป บ่ ฮะ บ่ค่อยแท้ หน่อไม้ อยู่เฮ็ดอยู่หน้าบ่ เดี๋ยวหนูไปเอา ฮะ เราอยู่บ้านเพิ่นเพิ่นว่าสิเข้ามาอยู่มื้อนี้เพิ่นสิมาบ่บุ
เรียนเชิญทุกท่านรับคำกล่าวรายงานจาก ท่านประธานจัดงานในครั้งนี้นะครับ โดยท่าน นางสมัยชนาราชนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านว่าที่ร้อยตรีพงศิษฐ์เตระยะโพธิเดชะ นายอำเภอเฝ้าไร่นะคะท่านประธานในพิธีเปิดโครงการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีประจำปี 2567 กิจกรรมน้อมรำลึกถึงคุณค่าของผู้สูงวัยในชุมชนนะคะซึ่งวันนี้เราจัดในวันที่
ได้ล่ะ เบิ่งคุณแม่กันคุณแม่กินข้าวไปเนาะ ถามคุณแม่กัน
11 เมษายน พุทธศักราช 2567 นะคะ
มันก็อยากขับ
กิจกรรมในครั้งนี้นะคะเราได้น้อมรำลึกถึงนะคะคุณงามความดีของบุพการี
ฮะ ได้ยัง
นะคะเราจึงได้จัด
ได้
แสดงมุทิตาจิตขึ้นทุกๆปีขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงนะคะ
ได้แล้วเนาะ
ซึ่งวันนี้นะคะกลุ่มเป้าหมาย
เดี๋ยว
อ้าวผู้สูงอายุนะครับคือคนสำคัญของหมู่บ้านของครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากดูแล เรื่องผู้สูงอายุครอบครัวต้องให้ความสำคัญกับพ่อแม่ผู้สูงอายุแล้วก็ฝากท่านผู้สูงอายุเด้อรักลูกรักหลานนะครับลูกหลานคนไหนที่ประพฤติตัวไปทางที่ไม่ดีก็บอกก็กล่าวก็เตือน
โทษเด้อจ้ะ แม่หิวข้าวบ่เอาข้าวบ่ บ่ทันได้อยากว่ะ มาถาม
นะครับโดยเฉพาะ
เพิ่นกินข้าวย่านเพิ่นเป็นลม
เรื่องของยาเสพติดเรื่องสิ่งไม่ดีนะครับอย่าให้เกี่ยวข้องก็ต้องบอกลูกบอกหลานที่สำคัญนะครับให้มีความรักต่อกันนะครับพ่อแม่พี่น้องผู้สูงอายุนั้นนะครับต้องรู้จักนะครับเขาบอกว่าให้กอดลูกกอดหลาน
มันร้อนแห้งหลาย
กอดเมื่อไรลูกหลานเจ้าของอ่ะ ต้องกอดเขาหน่อยเด้อเพราะฉะนั้นนะครับถ้าไม่กอด คนอื่นเขาจะมากอดแทนเด้
ฝุ่นพวงมาลัยเพิ่นก็เหี่ยวแล้ว
เพราะฉะนั้นต้องรักลูกรักหลานกอดเขาแน่ลูกหลานกลับมาก็ให้
แตกหมดแล้ว
รักให้แสดงความรักกันไม่ต้องอายครับการแสดงความรักการกอดกัน นะครับมันเป็นสิ่งที่ดีมันทำให้ครอบครัวอบอุ่นเด้อก็ฝากพวกเราทุกๆคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับลูกหลานหลานเด็กๆน้อยๆ นะครับอย่าให้ไปเล่นน้ำในหนองในน้ำในห้วยหนองคลองบึงก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะมันจะมีอุบัติเหตุเพศภัยเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องช่วยกันดูแลเด้อฝากท่านดูแลลูกๆหลานๆเด็กๆน้อยๆนะอย่าไปให้เล่นน้ำในหนองห้วยหนองคลองบึงตามลำพังนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ต้องช่วยกันดูนะครับแล้วก็พวกเรานะครับดีใจที่ได้เห็นพ่อพี่น้องมา
เมื่อไหร่
เออ ขากับบ่ดีเนาะค่ะ
ครับ
ผู้สูงอายุเพิ่นกะ ผู้ลางคนกะ เดินยากเนาะ มันก็จะ มีปัญหา ในสี่ข้อที่คุณหมอให้ความรู้ไป ที่มาของนั่นของนี่ล่ม <laughs> แล้วที่ล่มมันข้อหนึ่งคือล่มแม่นบ่
ไม่ล้มไม่ลืม
ไม่ล้มไม่ลืม
ไม่ยัง
แล้วก็ เอียงก็กินข้าวแซ่บ ไม่เครียดโอ้ไม่ซึมเศร้าไม่เครียดนี่นะแล้วก็สุดท้ายก็กินข้าวแซ่บ
ไม่ซึมเศร้า ไม่ซึมเศร้า กินข้าวให้แซ่บ จักแซ่บบ่แซ่บ แนวยำก็ยำบ่ได้
<laughs> มีปัญหาในแขวอีกแล้ววะที่ แต่สำคัญกับบ่ล่มนี่ล่ะ
ครับ
บ่ให้ล่มอย่าไปของอีหยังนี่ล่ะ
ไม่ล้มไม่ลืมไม่ซึมเศร้ากินข้าวแซ่บ สี่อย่าง
แซ่บ ผู้ใดมีกบสี่อย่างเนาะ ไม่ล้มนี่สำคัญถ้าผู้ใดล้มแล้วก็อันตรายนะคะ
ครับ เป็นวัฒนธรรมของไทยนะครับสืบทอดกันมานะครับวัฒนธรรมที่ดีงามเนาะนะครับกิจกรรมรดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุนะครับ
อันตราย อันนี้ก็เฮ็ดเป็นประจำทุกปีเนาะสำหรับนั่นอีกเนาะ
บ่มีตำบลใดเฮ็ดได้ปานเฮาจักตำบลครับ ขนาดอยู่ในเมืองกับว่าหลายปานนี้เนาะไม่พูดแล้ว
จ้ะ
ครับ
ผู้ใดเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปกับท่านนายอำเภอแล้วก็ท่านนายกเด้อ เออ ผู้เฒ่าเพิ่นก็มีกำลังใจย้อนอันนี้แหละนี่นะ
ครับ
เจ้าหน้าที่หรือว่าเพิ่นก็สิไปในบ้านเพิ่นก็สิเฮ็ดอีกอยู่บ้านไผบ้านมันก็เจ้าจะมีการรดน้ำดำหัวจังซี่อยู่แต่ว่าการของเฮานี่เฮาก็เฮ็ดเป็นตัวแทนก็แล้วกันเนาะจังบ่ให้เสียเวลา
ครับ
มันคนหลาย การเฮ็ดงานมันก็ต้องยืดยาวออกไปอีก
อ่ะ นะครับระหว่างที่เฮารอกิจกรรมนะครับ ขอตัวแทนโซนแล้วกันเนาะนะครับน่าจะได้แข่งกีฬานะครับที่เฮาจัดกิจกรรมมามี3 กิจกรรม
แกอยู่ติ เฮ็ดอยู่บ่
ครับ เฮ็ดอยู่ครับเฮ็ดอยู่เดี๋ยวมันสิบ่ได้รู้ <laughs> มันสิล่างนี่บ่ได้
บ่มี
6 คน โซนละ6ออกมาเลยครับโซนละ6ขอความอนุเคราะห์นะครับจากพพสนะครับครับแต่ละโซนนะ
โทษโทษ แจกดีๆเด้อแจกดีๆเด้อคุณตาคุณยายอย่าเฝ้าลูกเด้อได้แล้วอย่าเฝ้าลูกนะคะลูกหลานไปเก็บภาพโชว์กระติกเออไม่เป็นกระติก
ตอนนี้เพิ่นก็แจกกระติก
โชว์ตู้เย็นนะคะเขาจะโชว์ตู้เย็น
เพิ่น แจกกระติกพี่น้อง
ผู้ใดมาเก
นายกเพิ่นก็แจกกระติกิเด้อบัดนี้จ้าคุณ
นนะคะ ก็ให้เพิ่นไปผู้ใดมาบ่พออย่าเอาไปให้มันเด้อมันบาป
ก็แจกกระติกไอ้สีแด งสีน้ำเงิน
ใคร โอ้มันสนิทโตนเนาะ โหดเนาะ เดี๋ยวนายกจะเอารถไปส่งคุณยายบ่เป็นหยัง
กระติกน้ำ
จ้าคุณมันดีเนาะพระเจ้าอีตูนหมู่แปดกัน จ้า สุดยอด ผู้นำต้องดูแลผู้นำต้องดูแล
แจกกระติกน้ำจ้า
มอบตู้เย็นมอบตู้เย็น
เพิ่นก็สิแจกกระติกน้ำ แจกให้คนละคนละคนผู้เพิ่น
ของหมู่แปดนะคะเหลือ27ใบได้เอาเลี้ยงไว้นี่เลย27ใบเลี้ยงไว้นี่เลยค่ะ หมู่แปดเราเลี้ยงไว้เลย27ใบมา3ไปอีตูนเนาะ
ครบไปครับ
ซื้อเอาไปมอบบ้านเพื่อนแล้ว
ครับผู้ใดได้แล้วนะครับ จับหูขึ้นเอาไปพุ่น จับหูขึ้นนะครับแม่ <laughs> จะเป่า
กำลังวุ่นวายกับการแจกกระติกอยู่พี่น้อง
จับยังไงก็ได้นะครับนายกขึ้นนะครับผู้ที่ท้ายรูปเนาะ
เพิ่นกำลังวุ่นวายกับการแจกกระติกน้ำ
นะครับ
ตู้เย็น ตู้เย็นเคลื่อนที่นะคะทุกคน
เย็นมือถือ
ตู้เย็นมือถือตู้เย็นเคลื่อนที่
หมู่หนึ่งครับผู้ใดพอท่านได้ครับยกมือครับหมู่หนึ่ง หมู่หนึ่งครับใครที่ยังไม่ได้ยกมือ
เอาไว้ยายยืนเอาถือไว้
เหลือยักใบ
พี่เลิศถือไว้ก่อน
เจ้าหมูหนึ่งบ่
อีก 3 ใบ
หมู่เจ็ด
มาได้เนาะ
สุดยอดพี่เลิศ
หมู่หนึ่งเหลืออีก3ใบ มันบ่ครับ
หมู่หนึ่งว่า
ยกมือไว้ครับอีก3 ใบ
โอเคเอาหมู่หนึ่งค่ะพี่พรทิพย์โอเค
หมู่หนึ่งอีก 3ใบครับเอาหมู่สองผู้ใดพอท่านได้ยกมือครับหมู่สอง
ผู้ใดยังไม่ได้กระติกยก